สามทายาทนางเอกรวมตัวสวยระดับดารา ว้าว แก๊งฟันน้ำนม ณิริน มายูและเจ้าขา จัดปาร์ตี้รวมตัวน่ารักล้นเฟรมทำเอาบรรดาพี่ๆแฟนคลับคนรักเด็กหัวใจฟองฟูกันน่าดูสำหรับการรวมตัวกันเฉพาะกิจของซุปตาฟันน้ำนม น้องณิริน ลูกสาวของหนิงปณิตา น้องมายู ลูกเมปทิตา และน้องเจ้าขา ลูกกระตาสุภักษร ซึ่งงานนี้ก็เป็นโมเมนต์ภาพถ่ายที่เมปทิดากำเนิดพลอย ผู้จัดละครคนสวยนำมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่น นานๆเจอกันที เด็กๆน่ารักมากๆ พี่ณิริน เจ้าขามายู และวันดีๆของพวกเราจะดูแลเป็นพี่เป็นน้องกันไปเรื่อยๆนะ โดยทั้งนี้เผยให้เห็นช็อตที่ทั้ง3สาว ยืนถ่ายภาพร่วมเฟรม เรียงลำดับความสูงกันแบบหน้ากระดาน ก่อนจะชวนกันไปเล่นน้ำดับร้อนกันแบบสนุกสนาน ตามประสาเพื่อนซี งานนี้นอกจากจะถูกอกถูกใจพี่ๆแฟนคลับ จนสามารถโกยยอดไลค์กันได้รัวๆ ในช่องคอมเมนต์ก็ยังมีข้อความชื่นชมความน่ารักน่าเอ็นดู ส่งตรงถึงน้องณิริน มายูและเจ้าขากันอย่างล้นหลามเช่นเดียวกัน เช่น น่ารักมากๆจ้าสาวๆ เป็นสาวกันหมดแล้ว เวลาผ่านไปไวมากๆ น่ารักสดใสทั้ง3สาวเลย